สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตามแรงบันดาลใจลูกสาวครับ วันนี้พามาหนองประจักษ์ครับพี่น้อง เป็นหนอง เอ่อสาธารณะที่ประจำจังหวัดอุดรครับ หนองประจักษ์สิประมาณสามกิโลครับพี่น้อง มาไปแล่นน้ำกันพี่น้องไปครับนี่คือเส้นทางแลนของเขาเนาะ จะแตกต่างจากหนองสิมนะครับ ด้านล่างจะเป็น ลู่จักรยาน ด้านบนจะเป็นลู่วิ่งแล้วก็ทางเดิน หนองประจักษ์อุดรธานี เช้าวันอังคารครับ บรรยากาศริมหนอง ประจักษ์อุดรธานี วันนี้มีเครื่องมือซอยครับขาตั้งกล้อง สู้ๆนะครับ ตามรอยลูกสาวครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วิธีการออกกำลังกายก็มีหลายรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็ อยู่น้ำบ้านน้ำไร่น้ำสวน ก็ไป เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็คือว่าออกกำลังกาย ผู้ลางคนตื่นแต่เช้านึ่งข้าว ซักผ้าซักแพรกวาดบ้านถูเรือน ก็เป็นออกกำลังกายครับ วิธีการของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป นะครับแต่ว่าต้อง เฮ็ดให้เหงื่อมันออกเนาะ ครับ เหงื่อมันออกผู้ลางคนก็ทำงาน นะครับบ่มีเวลาในการออกกำลังกายก็ ซื้อลู่ลู่วิ่งบ่ครับคันเพิ่นมีเงินเนี่ยเพิ่นก็ซื้อลู่วิ่งมา แล่นอยู่ในบ้าน อีหลาหน่อยก็เลือกวิธีการแล่นถนนหน้าบ้าน <laughs> บ่าวเดินก็เดินก็ มาตามสวนสาธารณะ นะครับมื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง พาพี่พาน้องออกมาแล่นออกกำลังกาย ในวันหยุดเนาะ เอานะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ สุผู้สุคน หักแพงหักแพง เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง ครับ เป็นลู่วิ่ง สามกิโลครับหนองประจักษ์ นี่เบิ่งบรรยากาศ ตอนเช้าๆที่อุดรธานี หลายคนก็สิเคยมาแหล้วเนาะ มื้อนี้แดดออกครับฝนตกตอนกลางคืน ก็แดดออก คันแลนมันก็สิสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไป วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วันนี้หลายๆคนก็สิเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ ขอให้ภารกิจในการทำงานราบรื่นเด้อ สวนสาธารณะ หนองประจักษ์สิมีเสียงรถแหน่จักหน่อยพี่น้องมันติดถนนเนาะ มุมนี้สิติดถนน อาจสิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นความสวยงามธรรมชาติครับ ไป วิ่ง โซนทางนี้สิติด กับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ รอบๆหนอง อันนี้แดดออกด้วย พี่น้อง ไป วิ่ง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  สู้ๆครับ แล่นบ่ได้ไปแล่นเร็วด้วยพี่น้อง แบบจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง นี่จะเป็น แผนที่ครับ แผนที่รอบหนอง นี่แหละแผนที่ครับ ทางเข้า จะมีหลายประตูครับพี่น้อง สะพานข้าม ตรงนี้จะเป็นทางเข้าหนองประจักษ์ เมืองอุดรธานี หม่องที่เขาเจ้ามาถ่ายรูปกับเป็ดน้อยนั่นแหละครับ เป็ดน้อยก็อยู่ทางหน้าเฮานี่แหละ เนี่ย <coughs> เพลงน้องชมพู่ก็สองมาแรงแล้วพี่น้องโอ้ย เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่น ยังแม่นดีคักซอยดันซอยอยู่ บ่ถิ่มบ่ปาก บ่โจเพิ่นก็สิได้สำบายใจเนาะ เสดิร์ดแบนครับเสดิร์ดแบน สาวน้อยเสดิร์ดแบน อ้าย พื้นคนละแบบ กะยามฝนตก ถ้าพื้นรองเท้าอยู่รูหนองสิมถ้าพื้นรองเท้าบ่ดีมันก็สิลื่นจักหน่อย แต่อยู่นี่ฝนตกมันก็สิเกาะ อยู่ ตรงข้ามตึกหลวงตานะครับสาธุ ลูกหลาน เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮง วิ่ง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  วิ่งวิ่ง พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับว้าย เสียงเครื่องบินมาพอดี <laughs> นี่คือตัวพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับ เป็น โรงเรียนสตรีราชินูทิศเดิมเนาะ กี่เพิ่นอยู่นี่ครับ ปรับปรุงใหม่ข้างในก็เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ เปิดให้ชมทุกวัน ประวัติเมืองอุดรธานี แดดออกครับแต่ว่า ร่มเย็นครับร่มเย็นสบายดี ริมหนองประจักษ์ เพิ่นมาให้โศกด้วยนะ ย่างก่อนครับพี่น้อง <laughs> ไป
ก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่จ้ะแต่ว่าลางเที่ยก็
หนองประจักษ์อุดรธานีครับ ใกล้จะรอบนึงแล้วพี่น้อง <coughs> โซนนี้จะเป็นโซนแอโรบิกครับตอนแรกกำลังกายนี่ดีเป็ดน้อยครับ <laughs> จริงๆจริงๆเป็ดน้อยต้องลอยอยู่ในน้ำเนาะ เพิ่นเปลี่ยน ทีมบริหารเทศบาล จริงๆมีเป็ดเป็ดน้อยกับลูกเพิ่นก็สิลอยอยู่กลางน้ำหมดละ เพิ่นเปลี่ยนทีมบริหารครับ อ่านี่ ตรงข้ามกับเต้นแอโรบิกก็จะเป็น ร้านนวดแผนโบราณของชุมชนต่างๆครับ เมื่อกี้เพิ่น เพิ่นตั้งนวดอยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์เพราะเพิ่นปรับปรุงสถานที่เพิ่นก็มา เฮ็ดให้อยู่นะครับแต่ละชุมชนเพิ่นก็จะมาตั้ง เป็น อาชีพครับ กลุ่มชุมชนแต่ละชุมชนนวดสุขภาพเพิ่นก็จะมาตั้ง นวดนวดดีตัว เคยมานวดน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องคลายเส้นคลายเอ็น มุมนี้ก็จะตรงข้ามกับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี นี่แหละครับพี่น้อง หนองประจักษ์ ครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ติดตามรับชมครับ บ่าวอดุลคนอุดร ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อนะครับ บ่าวอดุลคนอุดร Channel สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ